ภารกิจของ Operation ในการขับเคลื่อนธุรกิจของ DHL Express คือการให้บริการรับส่งสินค้าระหว่างประเทศด้วยความรวดเร็วถูกต้องและเป็นมืออาชีพ พวกเรายังเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมขับเคลื่อน DHL ไปสู่โลจิสติกส์ที่ยั่งยืนในอนาคต ผ่านการดำเนินการด้วยพลังงานสะอาดเพื่อปกป้องสภาพแวดล้อม ปีนี้หนึ่งในหลายสิ่งที่ DHL Express ประเทศไทยประสบความสำเร็จ คือการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน เพื่อสร้างอาคารที่เป็นกลางทางคาร์บอน รวมถึงใช้ระบบการจัดการอาคารที่ลดการใช้พลังงานให้มากขึ้น ในศูนย์บริการทุกแห่งทั่วประเทศ ที่ศูนย์บริการของเราทุกสาขาและอาคารที่จะสร้างใหม่ในอนาคต เราให้ความสำคัญกับวัสดุลดความร้อนเพื่อลดการใช้พลังงาน และใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ให้ได้มากที่สุด เราใช้ solar panel ประสิทธิภาพสูงบนหลังคาอาคารเพื่อสร้างไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ อย่างในวันที่แดดจัด เท่ากับเราได้ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ 100% สำหรับอาคารนี้ นอกจากอาคารที่เป็นกลางทางคาร์บอน การเป็นผู้นำด้านการบินที่ยั่งยืน มีการขนส่ง last mile และ line haul ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีผลิตภัณฑ์สีเขียวที่ครอบคลุมมากที่สุด จะช่วยทำให้เราบรรลุเป้าหมายใหญ่ของ DPDHL ในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เหลือน้อยกว่า 29 ล้านตันภายในปี 2030 และลดการปล่อยมลพิษให้เป็นศูนย์ภายในปี 2050 สำหรับ DHL Express Thailand Operation เราให้ความสำคัญกับเรื่องของ ESG หรือเรื่องของความยั่งยืนเป็นอันดับแรก Solar Roof เป็นการปรับปรุงพัฒนาอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น ถ้าเรามองในภาพของการที่เราสามารถที่จะช่วยทำให้โลกเรามีความน่าอยู่ มีความปลอดภัยที่มากขึ้น การลงทุนครั้งนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้โปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จ ที่ทำให้เราสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ DHL Express Thailand Operation ทำเรามุ่งมั่นที่จะเป็นหนึ่งในเรื่องของ Sustainability หรือเรื่องของความยั่งยืน ขอบคุณครับ ไม่มีทางลัดสำหรับโลจิสติกส์ที่ยั่งยืน เราต้องร่วมมือกันวันนี้ เพราะความยั่งยืนคือความรับผิดชอบของเรา